สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาริอีกแล้วนะคะ วันนี้มาริจะพาทุกคนนะคะมารีวิวนะคะ Ford Ranger xl Plus Sport นะคะ ตัวด้านหลังของมารินะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าตัว xl Plus Sport เป็นแคปยกสูงนะคะ เป็นแคปที่ราคาจับต้องได้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีสีแดง สีขาว สีบรอนซ์ แล้วก็สีดำนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าถูกใจสีไหนเนาะ ตัวด้านหลังของมารินี้นะคะ เป็นตัวสีขาวเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ให้เขาไปก่อน ค่ะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ รถเอ่อ xl Plus Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ มาพร้อมโลโก้ Ford ใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะคะ เห็นได้เด่นชัดเลยนะคะ มองมาแต่ไกลก็เห็นได้ว่าเป็น Ford นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะของเรานะคะ แล้วก็ด้านบนของเรานะคะ ตัวนี้เป็นฝากระโปรงนะคะ มาริน ขอแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวโช้คคู่หน้านะคะซึ่งจะมีกระบะเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะ ที่ทำเป็นโช้คคู่หน้านะคะ เพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะ ดีกว่าแล้วก็ จะ สบายกว่านะคะ แล้วก็จะไม่เหมือนแบรนด์อื่นที่ว่ามีไม้กั้นเดียวนะคะ ตัวนี้ ลองดูได้นะคะ แล้วก็ด้านบนของเราตรงนี้นะคะ เป็นคอนโซลเอ่อเป็นตัวเครื่องนะคะ ที่ถูกจัดเรียงได้อย่างสวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะ ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยนะคะสำหรับเจ้า xl Plus Sport แคปยกสูงตัวนี้นะคะ มาในทาง ด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟนะคะ Multi Reflector นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไฟดวงขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ส่องสว่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นไฟดวงขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติม ตัวนี้ก็มีมาให้นะคะสำหรับด้านข้างของเจ้า xl Plus Sport นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กและยางที่มาจากเดิมๆจากโรงงานเลย จะเป็นแม็กรมดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้เดิมๆนะคะ ตัวนี้ก็สวยแล้วก็ดูสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวสี ถ้าเข้ากับตัวสีรถเนาะ เพราะว่าแม็กสีดำตัวสีรถสีขาวมันก็ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างครอบแก้มนะคะ ครอบแก้มตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมอ่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ที่เขียนบอกตรงนี้เนอะ แล้วก็เกียร์ หก สปีดนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้านข้างด้วยนะคะ กระจกมองข้างเราเป็นขนาดใหญ่นะคะ สะดวกสบายต่อการมองเนาะ มองด้านข้างนะคะ แล้วก็ ด้านข้างของเราตรงนี้นะคะ บันไดข้างบันไดข้างนะคะจะรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ที่เปิดนะคะที่เปิดประตูเราก็จะเป็นสีดำด้านนะคะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะกระบะของเรานะคะเป็นกระบะแบบตอนลึกนะคะของเรานะคะบรรทุกของได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยเพราะเขาเคลมมาว่ากระบะเราเป็นกระบะแชสซีชิ้นเดียวที่บรรทุกของได้เยอะมากๆนะคะเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้ามากๆเลยนะคะที่ทำมาค้าขายนะคะตัวนี้นะคะคือเหมาะมากๆนะคะแล้วก็ด้านหลังของเรานะคะตัวนี้ไฟนะคะไฟด้านหลังนะคะเป็นไฟขนาดใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็แยกเป็นสัดส่วนนะคะไฟเบรกไฟถอยแล้วก็ ไฟอ่าไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้แยกเป็นสัดส่วนให้กับลูกค้าได้ชัดเจนนะคะแล้วก็มาพร้อมกับกันชนด้านหลังด้วยนะคะตัวนี้ นี่นะคะกันชนเรามีมาให้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเอากล้องมาทางนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวมารีให้ดู ทางนี้นะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ถามมาริมานะคะถามมาเยอะมากว่ารถเรานะคะเติมน้ำมันของอะไรได้บ้างนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเติมได้ตั้งแต่ บี ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะตัวนี้ สามารถเติมได้เลยนะคะตั้งแต่ บี ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างภายในของเจ้า xl plus Sport นะคะตัวนี้นะคะของเรานะคะจะมีจะเป็นเซ็นทรัลล็อกด้านข้างนะคะตรงนี้นะคะสามารถปลดล็อก อ่าทั้งได้ได้ทั้งฝั่งผู้เอ่อคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยนะคะตัวนี้ปลดถังน้ำมันก็ได้นะคะตัวนี้นะคะแล้วก็พวงมาลัยของเรานะคะเด่นๆเลยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะเบาสบายนะคะตัวนี้เวลาขับขี่ใน ในเวลาที่นานนะคะพวงมาลัยตัวนี้จะรู้สึก สบายไม่หนักไม่หน่วงนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เบาะของเรานะคะเป็นเบาะ ผ้าแบบพรีเมียมนะคะตัวนี้ นี่นะคะ ในตัว xl plus Sport ด้านในของเรานะคะมาพร้อมกับลำโพงหกจุดด้วยกันเลยนะคะจุๆไปเลยนะคะเสียงดังกระหึ่มมากๆแล้วก็ด้านหน้าของเราก็จะมาพร้อม Airbag สองคู่หน้าเลยนะคะพร้อมหน้าจอหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะขนาดแปดนิ้วนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะตัวนี้นะคะแล้วก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆตรงนี้นะคะปรับปรับลดอุณหภูมิภายในรถนะคะแล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องด้วยกันนะคะ ที่ต่อไฟสิบสองโวลต์ด้านหน้าเราก็มีให้นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์หกสปีดของเรานะคะตรงนี้จะเป็นช่องใส่น้ำนะคะช่องใส่แก้วต่างๆนะคะแล้วก็จะมีช่องเก็บของให้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแคปกันบ้างเนาะ สำหรับด้านหลังแคปตรงนี้นะคะ มาริจะแถมเป็นเบาะแคปให้นะคะ แล้วก็แถมเป็นเบาะ พิงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บ แม่แรง ฝั่งนี้จะเป็นที่เก็บแม่แรงนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บของ อะไรก็ได้นะคะ ตรงนั้นแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ แล้วก็จะมีช่องต่อไฟให้ สิบสอง โวลต์นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังของเรากว้างค่ะ นั่งได้สบายนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้านะคะ เป็นไงบ้างคะ มาริพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าราคาตัวรถแค่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ สามารถออกได้เลยนะคะ เพื่อไปทำธุรกิจต่างๆของตัวเองนะคะ ถ้าอยากรู้โปรโมชั่นก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ อ้าว มาริลืมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือรีโมท กุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ ลูกค้า เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้แบบนี้เลย นี่นะคะ สวยงามมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ